ดีฮะเตง
ดีครับ
โอ้โหมาแล้ว
มาแล้วเครื่องสำอางโดยเฉพาะ
ซาม ซามคิดพอก็ซื้อไว้เลยนี่ซื้อไว้เลยพับนี่ปรากฏ
เออ
บ่ลืมซื้อครับ
นี่ พับมีของเจ้าของนี่
เออซื้อไว้อย่าไปลักใช้ของคนอื่นเขา ซื้อมาเป็นแพ็คเลย เออเออ
บ่อัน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 นั้นมันบ่ค่อยจับหน้าปานใด
อันใดบ่ค่อยจับหนา
อันนี้หนึ่ง ยังก็พอเวอร์ พอเวอร์ขอได้อันหนึ่ง
ไอ้ไงน่าจะได้
อันนี้ได้ไหมนี่ ได้อยู่เนาะ
เออได้
ซื้อสองอันเนาะเออนั่นน่ะซื้อกระจกกระจกกูก็ซื้ออยู่นี่ล่ะ
กระจกขายจังได๋จ้า
ผู้ขายเอาเงินผู้เชี่ยวกระจก
อัน อันคนตา
ผู้ขายเอาเงิน
กระจกนี่จักบาทนี่
เจอกระจก
สามสิบซื้อแน่อย่ายืมแต่เขาหลาย
เออเออเออ
ใหญ่เขาได้จมหลายปฏิ เอาเด้อสามสิบ
เปามันแตกมันแตกง่ายน่ะ
บอไม่แต่ง
ไม่กูเอาไว้ส่องราคาแคบไง
เออส่องแต่งหน้าไง
อันนั้นก็ส่องระยะกว้างสิเนี่ยซื้อเนี่ยเท่ากูก็ได้นี่
ใช่
บ่อีกแล้วนี่ไหนก็มาลักกระจกกูไปซองนะเมื่อคืน
ไม่ถ้าถ้าถ้าเรามัดหัวมัดอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยดี
มันใหญ่ไปแม่หนูไม่มีที่เก็บ หนูซื้อขนตาก่อนนะ
ว่าจะไปถ่ายอยู่แต่เขาเปิดเพลงรักเลยไม่ถ่ายเลย
นี่ นี่ชอบขนแม่หนูชอบขนตาแบบนี้แม่นี่ไล่ระดับ
เราแต่ตาใช่ไหม เออซื้อไปนี่อันนี้ไม่ได้ใส่นี่คิดรำถึงมาซื้ออยู่นี่ เพราะว่าเรามือเพื่อนให้นิดหน่อยไป
ไหน ตะกร้าเอามานี่เจ๊เจ๊เอาตะกร้ามาดูเจ๊เจ๊
มาหลาใบหนึ่ง
เอาสเปรย์ลงให้ฉันน้ำอันหนึ่งสเปรย์แม่สเปรย์เหลืองให้หนูหน่อยอันหนึ่งค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะบอแม่สเปรย์สีเหลืองนี่แม่ก๊อตชูนี่แม่
นี่คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละค่ะ ใส่เลยค่ะ
ยกโหลมันจะตกอันละเก้าสิบ
มาหน้าได้อย่างแน่
ได้เยอะเลยครับ ที่อัน
นะฮะสินค้าก็เยอะแยะมากมายนะฮะทุกคน แล้วก็อายไลเนอร์หนูอยู่ไหนเหรอ อุ้ยอันนี้ มัดคาร่าเขียวใช่ไหมนี่ อันนี้มัดคาร่าเขียวมั้นี่ เอ้ยมัดคาร่าเขียวมั้นี่ โอเค
ก็กินสีดำนี่ต้องเอาไว้ใส่
ซอยเขียนคิ้วหลุดมือ อายไลเนอร์เด อืม เจอแล้วดิพี่น้อง แนวปัดแก้มระยะแคบ นี่โกดแนวปัดแก้มแคบระยะแคบแคบ นี่ หลายหลายอ่ะพี่น้องสินค้าที่จะต้องซื้อนี่ นี่รอบที่แล้วเอาไปของเขาเห็ดเสียของข่อย ข่อยต้องซื้อไปมื้อนี้ข่อยบ่เบิดหลายโอ้บ่เบิดหน่อยดอกข่อยเบิ่งหรอ
เอาของเขาใส่เขาต้องลงทุนนะ
ใช่เราต้องซื้อ
เปาขยับไปก่อนเด้อคุณขอเงี้ย
ไปไปยางไปก่อนไป
พุ่นตลาดนัดพวกนั้นต้องกิน
บ่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวบ่แม่
กับข้าวลาวมีเยอะแยะ
กูก็หิวอยู่แต่กูสิฟ้าวซื้อเพราะว่าหยังกูคิดพ้อกูก็ซื้อไปเลย อายไลเนอร์อยู่ไสวะ ไม่อายไลเนอร์เป็นแท่งอะแม่
นั่นดิ
อีบีบมันมาลักของมันมาขอใช้หนูหมดแล้ว
นี่คืออะไรนี่
นี่เป็นผลิตอันนี้ยังไม่มาที่ร้านใช่ไหม
หุ่นสีพัดแก้ม นี่
เอ๊ะซีมันเกี่ยมแล้วนะขาด
อันพาเลตพาเลตสวยๆก็มีนะตะกร้าบัง
มีแล้วของหนูมีเอามาให้ยายกุ้งขายไง เอาอันนั้นไปใส่อันอันหลายๆหลุมมัน
เอาเขาเอาไปแล้วอันมาหอดมันเหลืออันหนึงน้องอีหยังผู้มาแตะกอนหมูมาจอง
สีเฉดอะแม่
ท่านเลยแมนท่านเลยว่างของแล้วอยู่เพิ่นเอาไปเลย
มันดูหอม
สิบสองหลุมน่ะ
เออเออ มี
ที่ใส่
แป้งลงผิวเดะอันนั้นอยู่ไสไม่ใช่
เหลือแต่ชมพู
ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง
ปิกัสโซ่เหรอ
ปิกัสโซซื้อแล้ว
อันนี้หรือเปล่า อันนี้เหลือแต่ชมพู
นี่ตัวนี้หรือเปล่าที่พี่ให้
เออ ชมพูมีแหละหนูมีหมดแล้วนะพวกเนี้ย
สีขาวมันหมด ก็มีฝั่งนั้น
ผู้ชายช้อปปิ้งเครื่องสำอางเล็กๆอืมกดขาไฟซื้อไหมแน่
คาร่าอยู่ไหน แม่เท่าไหร่พี่คะเท่าไหร่เนี่ย
ครับ นี่มันต้องรุ่นนี่นี่นี่อย่างเราเรานี่ นี่
อืมไม่เชื่อ
เด้อฉ่ำเด้อนี่เด้อ
ว่าไม่เศร้าใส่หรือไม่ใส่ใส่หน่อย
บ่มื้อนั้นเราใส่มันหวานดีไหม
ไม่ได้แต่ตาคนหรอกลูก
มันแล้วแต่มื้อเด้แม่มันสิมีมื้อบางมื้อก็ได้ใช้บ่ใช้ดอกช่วงนี้ มีหยังอีกวะ มีอะไรอีกนะ เอ๊ะ
เป็นตาคือไป
บ่สิ
สองร้อยซาวจ้ะ จะใส่แล้วมัน
สองร้อยยี่สิบเลยบ่แม่ค้า
จ้ะสองร้อยยี่สิบได้จ้ะ
ครับผม มันลดให้เด้ตามปกติ
สเปรย์ซื้อไป
สเปรย์ซื้อแล้วเด้
สเปรย์ผม
เออคือก็ไม่เบียด
อู้ยืมกันไปยืมกันมาอยู่
อ๋อยามมันบ่พอใจ <laughs> นี่ก็ได้นี่แม่ค้ามาขายอยู่นี่
เอ้า ซื้อโลดดิขาไฟก็ซื้อ
ซื้อแล้วครับไฟเนี่ยก็อันอันใหญ่แล้วแต่
เอาเจ้าคิดเกินไปก่อนเดี๋ยวข่อยมาเอาโอเคบ่
ของหลามีมี
ตะกร้าข่อยจบข่อยจะไปกินข้าวก่อน
อ้ายเป็นผู้ใด
คอยต้องเปลี่ยนไฟบ่พี่
แล้วแต่เธอเหรอ
ควรเปลี่ยนบ่
กระโปรงสุดไหม
ปรากฏ เราเข้าไปหาอีทเขาปะแล้วค่อยว่าเก็บแล้วค่อยมาไล่เงินเขา
พ่อสวัสดีจ้า
อิหยังเพิ่นมาสมัครคอนวอยติ
ไม่ไปใส่หรอวะ
ป๊ากดแล้วกินบักหลายเลย
เขาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
กดเอ้ยกด <laughs> แทบช็อก
แทบช็อกเลย เขาบอกแล้วว่างานมันไกลงานมันไกล
เนาะ
แต่เขามาฮอดก็สิบโมงเวทีสิมาฮอดสิบโมง มาฮอดเขาเจ้าบ่ได้พักผ่อนเลยเขาเจ้าขึ้นกองเลย
ทันยังไงก็ทัน
นี่ไงแม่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 
เบิ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ล่ะมันเลิศ เรือก็เรืออีหลีบ่บุ
ก๋วยเตี๋ยวสุกไปครับ ก๋วยเตี๋ยวสุกไปครับ
ก๋วยเตี๋ยวสุกไปเนี่ยเอาบ่
เอาเส้นเล็กพิเศษครับ อะไรนะฮะ เอาเนื้อครับ
ขออัน เอาวุ้นเส้น เนื้อ
เอาพิเศษพิเศษเลยนะครับ
ครับ กดพาไปเดินเล่นริมน้ำหน่อย
ให้เขาแล้วก่อน ให้เขาไปราคาขอบคุณครับ
ไปโต๊ะนี้ดีกว่ามันใหญ่ดี
บ่ขึ้นข่อยบ่ขึ้นแต่ว่าข่อยย่างดูแท้ๆเลยข่อยปวดขา
กูก็ปวดเอว
ปวดขาบ่ครับ
น้อย น้อย คนเสื้อดำๆ
มันชื่อน้อยติ
เออ
เจ้าคือรู้
ตั้งชื่อมันว่าหั่นนี่
โอ๊ย
บ่ตายไหมเด้อ
สวัสดี
อ่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวกันนะครับเด้อพี่น้องครับ
ลงไวแท้